พี่จะขยับไหม เนี่ยรถเขาติดเนี่ยนี่ป้ายรถเมล์
แล้วคันหลังเป็นไง
ก็เดี๋ยวผมจะไปไล่นี่ไงคุณก็ออกไปก่อนสิ
เอาไล่คันหลังก่อน
ไอ้
คนรังแกประชาชนใช่ไหม
ผมรังแกคุณตรงไหน
ฮะ
ผมรังแกคุณตรงไหน
คันหลังคัน
ก็คุณก็ออกไปก่อนสิคุณอยู่คันหน้าไงคุณออกไปสิ
เอ้า
เหยียบเลยพี่เหยียบออกมาจากป้ายรถเมล์เลย ขยับป้ายรถเมล์เลย พี่จะขยับไม่ขยับ ไม่ขยับผมไม่ได้ส่งขนส่งว่าพี่อยู่ป้ายรถเมล์นี้เอาไง พี่จะขยับไหม เนี่ยรถเขาติดเนี่ยนี่ป้ายรถเมล์
แล้วคันหลังเป็นไง
ก็เดี๋ยวผมจะไปไล่นี่ไงคุณก็ออกไปก่อนสิ
เอาไล่คันหลังก่อน
ไม่คุณออกไปเลย คุณไม่ออกใช่ไหมผมถ่ายป้ายไว้นะเดี๋ยวคุณไปเจอขนส่งนะผมต้องส่งเรื่องขนส่ง ผมเป็นตำรวจนะคุณขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะผมไม่ได้มายึดอะไรคุณคุณบอกว่ารถนี่รถติด
ตำรวจก็ต้องใส่เครื่องแบบสิ
ไม่เกี่ยวนี่ไงบัตรผมนี่ไงนี่บัตรผมนี่ไงจะไปโรงพักกับผมไหม
ไปหรือเปล่าล่ะ
เอาไปดิไปดิไปเอาลงมาเอาลงมานี่ลงนี่มาลงมาไปรถไป
ผมไม่ลงคุณมีสิทธิ์อะไรมา
ขับออกไป ผมเป็นตำรวจคุณมาจอดป้ายรถเมล์ได้ไงรถเขาติดอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณไม่เห็นเหรอ
แล้วคันหลัง
ก็เดี๋ยวจะไล่นี่คุณก็ออกไปสิ คุณก็ออกไปก่อนสิ
ไปไล่คันหลังก่อน
ไปออกก่อนคุณออกไป
ไปไล่คันหลังก่อน
ออกไปอย่างนี้เดี๋ยวคุณไปเจอหมูส่งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปส่งไม่เป็นไร
ไป
เฮ้ย คุณด่าอะไรผม
ฮะ
คุณด่าอะไรผม
ผมไม่ได้ด่า
พี่ด่าอะไรด่าไอ้เหี้ยพี่เหรอ คุณด่าอะไร คุณด่าอะไรคุณถามว่าคุณด่าอะไรผม
แล้วคุณมีอะไรกับผม
ก็คุณมาจอดป้ายรถเมล์รถหลังเขาติดอยู่คุณไม่เห็นเหรอ
แล้ว คันหลังมันจอดหรือเปล่า
ก็คุณก็ออกไปสิคุณอยู่คันหน้านี่
คันหลังมันจอดหรือเปล่า
ก็คุณก็ออกไปก่อนสิเดี๋ยวผมไปไล่คันหลังไง เอาคุณถ่ายมาเดี๋ยวคุณไม่เจอผมขนส่งแค่นั้นแหละจบถ่ายบัตรผมไปด้วย เจ้าพนักงานนะคุณขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะเดี๋ยวคุณไปเจอผม
เจ้าพนักงานน่ะต้องใส่เครื่องแบบด้วย
ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นผมมีบัตรอยู่แล้วผมเจ้าที่นอกเครื่องแบบ
ไม่ใช่เครื่องแบบก็ไม่เกี่ยว
ไปคุณไปสน.ดอนเมืองผมไหม ไปไหม ให้เขาดูแล้วเขาเช็คเลยผมตำรวจจริงไหมไปไหม
เดี๋ยว เครื่องแบบเนี่ยมันไม่สามารถมาจับประชาชนได้
ผมไม่ได้จับผมไล่คุณผมจับตรงไหนผมจับคุณไหนผมขอไปขี่คุณเหรอ
แล้วจะให้ไปสน.ทำไมอ่ะ
อ้าวคุณบอกผมไม่ใช่ตำรวจไง ฮะคุณบอกไม่ใช่ตำรวจคุณเห็นไหมเนี่ยรถเมล์เอาเข้าป้ายได้ไหมผมรังแกตรงไหนผมรังแกตรงไหน
คุณรังแกประชาชนเหรอคุณรังแกประชาชนใช่ไหม
ผมรังแกคุณตรงไหน
ฮะ
ผมรังแกคุณตรงไหน ผมรังแกคุณตรงไหน
แล้วคันหลัง
ก็คุณก็ออกไปก่อนสิคุณอยู่คันหน้าไงคุณออกไปสิ
เอ้าคันหลัง มันก็ผ่านได้นี่
แล้วคุณนี่ป้ายรถเมล์นี่มันที่จอดที่จอดแท็กซี่ไหม
ถ้าคันหลังออกผมออกเหมือนกัน
คุณชื่ออะไรแป๊บนึงเดี๋ยว ชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
เฮ้ยเฮ้ยห้ามเข้า
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า
กูไม่ให้ถ่าย
ไม่ถ่ายได้ไงแบบนี้
ผมไม่ถ่าย
คุณก็ออกไปงั้นคุณออกไปแค่นั้นคุณจบไป
อ้าวแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมา
ไม่ได้คุณมาจอดป้ายรถเมล์ได้ยังไง
รังแกประชาชน คุณรังแกประชาชนอยู่เนี่ย
ผมรังแกตรงไหนผมรังแกคุณตรงไหน
เขาก็จอด
ก็คุณก็ออกไปก่อนสิ
ผมจอดอยู่ที่นี่
เอาไปมานี่
ผมรับประจำ
รับประจำอะไรที่คุณที่ไหน
เอ้ารังแกประชาชนนี่หว่าอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้รังแกไม่ได้รังแกเอามานี่มานี่
เอ้า อย่า
เอามานี่ เอายังไงคุณเอายังไง
เจ้ายังไงอ่ะ
ต้องเอายังไงได้ไปโรงพักกับผมไหม เอายังไงเอายังไง
ไปผมผิดอะไร
คุณมาจอดป้ายรถเมล์ได้ยังไงมันที่จอดแท็กซี่ไหม
แล้วเขาจอดหรือเปล่า
อ่ะคุณก็ออกไปสิ ออกไปก่อนสิเดี๋ยวผมจะไปไล่เขานี่ไง
เออก็ไปสิ
เอามานี่ไม่ไปมานี่
อย่า
อย่าอะไรอย่าอะไร มานี่มานี่มานี่มีปัญหาอะไร
แล้วคุณมีปัญหาอะไร
เอาบัตรมานี่
บัตรเอ้า
ไม่ใช่บัตรคุณใช่ไหม
สมบัติผม
ไม่ใช่บัตรคุณใช่ไหม
สมบัติผม
ไม่ใช่บัตรคุณผมจะถ่ายดูรูปจะให้ขนส่ง
อันนี้สมบัติ อันนี้สมบัติผม
เอามานี่ผมไม่ได้ยึดอะไร เอามานี่
สมบัติของผม
เอามานี่
อันนี้รถก็รถผม
ไม่ใช่รถคุณไม่ใช่รถคุณ บัตรไม่ใช่บัตรคุณเอามานี่ เอามานี่
ผมไม่ให้
เอาไม่ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอที่ขนส่งแค่นั้นจบ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ